ป๊าดพ่อแม่พี่น้องหลายหลายมามามาข่อยสิพามามาเบิ่งมาเบิ่งว่าข่อยพ้ออีหยังวะแม่นพ้อทองคำพ่อพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่ง นี่อีกหนอหนึ่งผวนผวน ผวนพ่อพี่น้องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยผุนมีอีกมีอีกป้าป้าป้าไปเอาผุนน่ะเห็นบ่พ่อพี่น้องเกิดเลี้ยงกันอยู่ ผวน ผวน โอ้ย เสียงหักเปาะเปาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนโอ้ยเห็นบ่ค่ะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิหักเปาะอีกโอ้เบิ่งแน่ เบิ่งพ่อพี่น้องอันนี้เอาไว้ก่อนเขาบ่ทันให้ขึ้นสูง กวนพ่อแม่พี่น้อง เสียงหักดังเปาะเปาะนี่ก็แม่นว้ายพ่อพี่น้องมึงมึงนี่เบิ่ง
How do I know
ว้า
There's a skunk close by.
เออมันแตกไปทั้งคุณ
ว้ายเบิ่งได้เห็นเห็นบ่ เต็มเลยโอ้ยตายนี่ว่าสิมาจอบหน่อยเนี่ยนะคะเดี๋ยว Tukta สิถ่ายเบิ่งป๊าดหน่อไม้อันหน่อไม้นี่บ่มีหนามเด้อค่ะหน่อไม้อันห่างก่อหรือบ้านเฮาเจอเอิ้นว่าเขาเอิ้นหนอนางบ่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิหักให้เบิ่งพ่อพี่น้องอุ้ยม่วนม่วน อุ้ยบ่คิดว่าสิมีแบบนี้อยู่อเมริกาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันพ่อทองคำ พ่น อู้เห็นบ่พ่อพี่น้องหักเปาะหักเปาะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องตาอ่อนซ้อนหลายที่นี่ เปาะเบิ่งได้หักเอาบ่ได้เอายากคือบ้านเฮาเลยพุ่นน่ะพ่อพี่น้องพี่น้องพากันปีนหาหน่อไม้พุ่นเอ้าเอ้าไปแล้วบัดที่นี่เอ้า ไปไปมันว่า ปาดพ่อพี่น้อง ไปบ้างไปบ้างพุ่น ปาด
มุดมุดเข้าไปมุด
พุ่นขึ้นมาเรียงกันเนาะบักใหญ่หนึงโอ้ยเดี๋ยวข่อยสิไปเอาพุ่นก่อนพ่อพี่น้อง
นอนยังไง ไปไป
ว้ายพ่อพี่น้อง
ไปหักออกมาเลย
ฝรั่งเขาบ่กินเขาพากันหักทิ่มทางพุ่นว้าย
หักออกมาเลยหักออกมาเลย
มึงมึงหักหักก่อนหักก่อนเบิ่งแน่พ่อพี่น้องเขาบ่กินเขาหักทิ่ม ปาดเบิ่งแน่พ่อพี่น้อง ว้าว my goodness วัน เบิ่งแน่พ่อพี่น้องฝรั่งเขาขุดทิ่มพุ่นน่ะเบิ่งแน่ ว้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง วัน
หักออกมาเลย หักออกมาเบิดน่ะดีกว่าเขาสิคิดถึง
นี่อีกอันหนึ่งพ่อพี่น้อง พ่นโอ้ยเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พ่อเบิ่งแน่ พ่น หักเปาะหักเปาะ วันยังยัง
เขาอัน เขาสิวีขอนมาใส่
โอ้ยเบิ่งแน่ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่นี่ นี่มันหักมันอยู่นี่แหม
หน่อไม้อเมริกาพ่อแม่พี่น้องว้ายว้ายนั่นนั่นนั่นหน่อหนึ่ง
นี่มันออกแล้วมันกำลังออกมาเต็มมันเต็มเลยแหม
พ่อแม่พี่น้องออกแล้วนี่นี่ ว้าย โอ้ยขอบคุณเนาะขอบคุณสาวข้าบ่อยเราพามาโอ้ยหักเอาได้บ่หักเอาเลยบ่นี่
เออ อย่าเพิ่งหัก
โอ้ย มันว่า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจังมาหัก
เอออาทิตย์หน้าก็สิมาเอาพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องเห็นว่ามันล่ามออกมาไกลเบิ่งแน่
เออ
ว้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ ขึ้นเต็มเลยสามสี่หน่อเอาไปเคลียร์ไปเนี่ยพ่อพี่น้องเห็นบ่นี่
โอนโอน
โอ้ย
กลุ่มหน่อน้อยๆเพิ่งขึ้นมาก็สิบ่ทันหักเอาดอกค่ะเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสิมาหักเอามื้อนี้สิหักเอาแต่อันกลุ่มหน่อยยาวๆก่อนค่ะ
Elisha, do you see bamboo? Yes, can you show them? Yes, มึงลูกไส้ข่อย Wow, you know bamboo? Say หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ Say หน่อไม้ลูก
หน่อไม้
หาหน่อไม้ครับ
หน่อไม้ครับ
<laughs> บอกแห้งๆเนี่ย Yes Say หน่อไม้เบิ่งให้พ่อพี่น้อง
หน่อไม้
พุ่นน่ะแตกออกไปทางพุ่น อันหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ห้างก่อเด้อพ่อพี่น้องบ่มีหนามบ่มีหยัง Yes พ่อพี่น้องลูกชายข่อยเกือบเหยียบอันหน่อไม้เห็นบ่นี่น้องนี่ขนาดแบบว่า อันมาจอบเอาดินี่ ขนาดมาจอบเอาเต็มตะกร้าเลยนี่
ต้องไปไหน
อะไรปา
หน่อไม้
ด มึงไงพุ่น
หน่อไม้ค่ะ
โอ้ยหลายคักหลายแน่
อุ้ยแดดส่องกำลังสวย
เออ
ฮ้อนเลยบาดนี้เห็นบ่
พุ่น <laughs> พ่อพี่น้องพากันบุป่าบุดงโอ้ยเสียวไปลวกกิน
หน่อไม้ก็ยังอีกหลายหลายแต่ว่าสิมาเอาอีกมื้อใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเขาบ่ทันได้ยาวปานใดแต่ว่าก่อนสิออกจากป่าหน่อไม้ก็สิพากันถ่ายรูปกลุ่มไว้กับหน่อไม้ไว้ท่าเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
พุ่นโอ้ยเป็นไงพ่อพี่น้อง เย้ อ๋อ สี่คนพอดีเลยนะคะ อยู่ในกลางป่าหน่อไม้นะคะเนี่ย
ผู้ชมคะจะสอนวิธีออกจากป่านะคะ เรามาขโมยหน่อไม้ก็แล้ว แล้วเราก็ค่อยก้มๆลงนะคะ เราก็จะดูลาดเราสิคะว่าเพื่อนบ้านมันอยู่ไหมถ้าเขาไม่อยู่เห็นแล้วมันเคลียร์นะ ไปเลยทีนี้
<laughs> ไปแล้วขโมยไปแล้ว อันนี้ก็คือบ้านของนางนะคะ เนี่ยอยู่หลังบ้านนางเองนะคะ เนี่ยพ่อพี่น้องเนาะเนาะนางปลาโอ้ยงาม
อันนี้นะคะ เราไปเอามาแล้วแล้วเราก็มาเปิกหน่อไม้กันนะคะ
เอาดูสิคะ
อืม
ขอปอกดูข้างในหน่อนึง
เบิ่งไหม
ไว้พี่น้อง